สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับวัลลพนะครับในเข้าครัวกันนะครับ หลังจากเราให้อาหารแมวกันแล้ว เราก็มาให้อาหารคนกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้นี่เอาคะน้าไปต้มก่อนแล้วจากนั้นก็เอาทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็จากนั้นก็เอาสาหร่าย พันหมูหมูพันสาหร่ายนะครับ เอามาทอดนะครับ ทอดในน้ำมันนะครับ ไม่ต้องน้ำมันมากนะครับฉ่ำๆพอฉ่ำๆนิดนึงทอดไปทอดไปนิดนึงนะครับ แล้วก็พอดีไข่มันแตกหนึ่งใบนะครับ ก็เลยเอาไข่ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปคนคนคนให้เข้ากันรอให้หมูพอสุกพอมีกลิ่นหอม ก็ใส่คะน้าที่ต้มไว้นะครับเป็นแขนงคะน้านะครับ ที่ต้มไว้นะครับ ใส่ลงไปใส่ลงไปนะครับแล้วคนให้เข้ากันนะครับ ปรุงรสด้วยซอสแล้วก็เออน้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับ นี่ก็จะได้ดีหน้าตา ผัดแขนงคะน้า เอ่อหมูพันสาหร่ายนะครับ คิดเมนูไม่ออกนะครับ ก็อยู่คนเดียวเนาะเหงาเหงาฟินฟินกินข้าวทำกับข้าว โอเค มีความสุข นี่ดูสีหน้าของคนนะครับมีความสุขหรือเปล่านะครับ ดูกันเลย และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย